มีโอกาสได้ไปบ้านเพื่อนแล้วบ้านเขาก็มีสนามหญ้าหน้าบ้านจะมีรถสปอร์ตอยู่คันหนึ่งฝังใจตั้งแต่วันนั้นเลยว่าจะทำยังไงจะต้องมีให้ได้คือย่าจะสอนตลอดไงอยากได้อะไรต้องทำเองนาง Maiunoy อาชีพทำอะไรก็เจ๊งหมดขายลูกชิ้นขายไก่ย่างขายไส้กรอกทำมาหมดทุกอย่างทอมางานเยอะแยะถ้าเราไม่เลือก พ่อกับแม่ได้แยกทางกันแล้วหนูจะมีพี่สาวอยู่หนึ่งคนนะคะแยกบ้านกันอยู่โดยที่พี่สาวเนี่ยจะอยู่กับแม่ส่วนตัวหนูเองอาจจะอยู่กับย่าเป็นบ้านไม้สองชั้นอยู่ท่ามกลางสวนเราอยู่กับครอบครัวใหญ่ก็จะนอนอยู่หน้าทีวีสิ่งแรกเลยเนี่ยคือเราอยากมีเงินอยากมีเงินคือพยายามรับจ้างทำรายงานเพื่อนในขณะที่เรียนอยู่ถอนหญ้ารับจ้างปลูกต้นไม้กระถางละห้าสิบตังค์ก็ทำมาแล้วพนักงานร้านไหนป่วยหยุดขาดลามาสายเรารับจ้างหมดแค่โทรมาเราพร้อม standby สารพัดอะค่ะเรื่อยไปอย่างที่บอกว่านาง Maiunoy อาชีพ หลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ยตัดสินใจบอกย่าเลยว่าย่าหนูขอไม่เรียนนะเสียดายไหมมันแน่นอนค่ะแต่คือคนเรามันมีความฝันคนละอย่างเราอยากมีเงินไปเป็นพนักงานแล้วก็อาศัยทำงานใกล้บ้านทำได้สามเดือนค่ะเหมือนกับว่าเราไม่ได้ไปเพื่อเป็นลูกจ้างเราไปเพื่อหาเงินนะจะไปขอใครมันเป็นไปไม่ได้บอกกับเขาตรงๆว่าหนูเข้ามาเก็บเงินนะพอมีเงินเก็บแล้วก็เหลือประมาณ สามพัน บาท ขายลูกชิ้นค่ะขายดิบขายดีมากขายดีจนเจ๊งเลยค่ะขายไม่หมดต้องเหลือทิ้งฝนตกบ้างขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างมันเจ๊งอย่างเดียวกลับไปทำงานในห้างเหมือนเดิมค่ะเราเข้ามาเพื่อที่จะมาเก็บเงินทำงี้ประมาณหลายเที่ยวค่ะหลายเที่ยวมากๆมันต้องรอดสักวันหนึ่งอะ จนสุดท้ายเนี่ยคือทำอะไรก็เจ๊งหมดขายลูกชิ้นขายไก่ย่างขายไส้กรอกทำมาหมดทุกอย่างน้ำท่วมก็ขายเรือขายเรือเดลิเวอรี่ส่งถึงบ้านเลยค่ะทำคนเดียวไปคนเดียวที่สำคัญพายเรือไม่เป็นค่ะเดินจูงเรือโอ้ขายได้เยอะวันหนึ่งสิบยี่สิบลำเดินกันไหมคะแต่ว่าด้วยความที่เราหาเงินได้คนเดียวในบ้านเนี่ยมันก็เลยใช้จ่ายช่วงนั้นลุงเป็นมะเร็งลำไส้ค่าใช้จ่ายก็เยอะมากเหมือนกัน ช่วงนั้นจะมีช่วงสติกเกอร์ สาม ดี ดังๆพอยิ่งขายดีหนูบอกแล้วหนูทุ่มสุดตัวมีเท่าไหร่หนูลงทุนหมดพอลงทุนมาเต็มเหนียวมันขายไม่ได้มันแป๊กทอมาก็ไปเจอร้านขายกางเกงในร้านหนึ่งขายกางเกงในตัวละยี่สิบบาทค่ะเสื้อในตัวละห้าสิบบาทราคาถูกซื้อง่ายจ่ายง่ายมันเป็นของใช้มันไม่ใช่ของสิ้นเปลืองอย่างสติกเกอร์เนี่ยมันเป็นเฉพาะของสิ้นเปลืองนะคะพี่ก้องใช่ไม่ติดก็ไม่ตายแต่กางเกงในไม่ใส่ไม่ได้ นั่งรถไปเลยค่ะนั่งรถไปที่สำเพ็งตอนนั้นไม่มีเงินนะคะในตัวบอกก่อนไม่มีเงินมีแต่ค่ารถแล้วก็โทรหาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เรานับถือหนูขอยืมเงินละสองพันได้ไหมไม่ได้หรอกเพราะว่าก็เราก็ยืมคนมารอบตัวหมดแล้วอะโอ้ยนั่งร้องไห้กลับมายันถึงบ้านแม่ไปยืมเงินมาให้ สองพัน บาทจากร้านขายของชำร้านหนึ่งโดยที่จะต้องส่งเขาวันละร้อยจำนวนยี่สิบสองวันแม่บอกว่าก้อนสุดท้ายแล้วนะลูกถ้ามันไม่ดีเราก็กลับไปทำงานซะขอให้แม่เชื่อในตัวหนูสักวันหนูจะเลี้ยงดูแม่เอง มันขายได้ตั้งแต่วันแรกที่มันลง ลงของเพิ่ม ลงของเพิ่มพันหนึ่งห้าพันสองพันหมื่นอะไรอย่างเงี้ย สูงสุดขายได้วันละสองหมื่นนะคะ จากขายกางเกงในแค่อย่างเดียวเพราะเรามีทุนน้อย เราก็เริ่มไปลงเสื้อชั้นในมาขายด้วย ยอดขายก็ยิ่งเพิ่ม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 พูน เป็นไปตามฝันแล้วค่ะ
บ้านหลังนี้กี่บาทครับ
ราคา แปดล้านไม่รวมตกแต่งค่ะ
ไม่ได้ซื้อหลังเดียวด้วย ซื้อกี่หลังฮะ
ซื้อสองหลังค่ะ อยู่กับพี่สาว เพราะว่าด้วยความที่วัยเด็กเนี่ยเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย เราก็เลยคุยกันว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อบ้านเนี่ยเราจะมาอยู่ใกล้กัน โห ไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้จริงๆ ขออย่างเดียวค่ะ คุณอย่าเลิก คุณอย่าท้อ ไม่ว่าเราจะท้อสักกี่ครั้งนะคะ เราไม่ประสบความสำเร็จสักกี่ครั้ง เราจะสามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ